โอวาทปาติโมกข์คือหลักคำสอนที่เป็นหัวใจสำคัญของพุทธศาสนา ที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงโอวาทท่ามกลางที่ประชุมของพระสงฆ์ซึ่งเป็นพระอรหันต์ 1,250 รูป หลังตรัสรู้ได้ 9 เดือน ในวันมาฆบูชา ขึ้น 15 ค่ำเดือน 3 ณ พระเวฬุวันวิหาร หัวใจสำคัญ 3 ประการของพระพุทธศาสนาคือ 1. การทำบุญทำกุศลบำเพ็ญเพียรความดี 2. การไม่ทำบาปไม่ทำความชั่วทั้งปวง และ 3 คือการทำจิตใจของตนให้ผ่องใส 3 ข้อนี้เป็นหัวใจคำสอนของพระพุทธเจ้า อุดมการณ์สำคัญของพระพุทธศาสนามี 4 ประการคือ ขันติ ความอดทนอดกลั้น เป็นตบะ คือธรรมเผากิเลสอย่างยิ่งใหญ่ 2. นิพพานเป็นธรรมะอันประเสริฐสุด 3. คนที่ทำร้ายกำจัดผู้อื่นอยู่ จะไม่ได้ชื่อว่าเป็นบรรพชิต หรือนักบวชในพระพุทธศาสนา บรรพชิตแปลว่าผู้เว้นทั่ว เว้นจากอกุศล เช่น ภิกษุ ภิกษุณี แม่ชี และสามเณรที่ถือศีล10 คนที่ยังเบียดเบียนผู้อื่นให้ลำบากอยู่ จะไม่ได้ชื่อว่าเป็นสมณะ หรือสงฆ์ในพุทธศาสนา สมณะคือภิกษุที่ถือศีล 227 ข้อ และภิกษุณีที่ถือศีล 311 ข้อ วิธีการสำคัญของพุทธศาสนา มี 6 วิธี 1. ไม่พูดกล่าวว่าร้ายใคร และไม่เข้าไปทำร้ายใคร 2. การปฏิบัติตามวินัยสงฆ์ที่กำหนดในพระปาติโมกข์ 3. รู้จักประมาณในการบริโภคอาหาร 4. นอนและนั่งในที่สงบสงัด 5. หมั่นเพียรฝึกจิตให้ออกจากกิเลสและความทุกข์ ขอบคุณที่มาหนังสือ สวดมนต์ สวดอะไร ซึ่งเป็นหนังสือจัดพิมพ์เป็นที่ระลึก นางพรจันทร์ จันทวิมล ลงวันที่ 14 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2554